ปัจจุบันนะครับ อาชญากรภัยคุกคามที่มากระทบตัวเราองค์กรของเราและครอบครัวของเรา ไม่ได้มาในนามของปืนกำลังและระเบิดนะครับ มาในนามของคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย Cyber Security เนี่ยในเรื่องของฐานข้อมูลเนี่ยบริษัทต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย ความมั่นใจความมั่นคงนะครับความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อองค์กรเนี่ย ในเรื่องของ Data ของเขาเนี่ยที่จะ leak ออกไปเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับบริษัท Cloudsec เรานะครับมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้บริษัทต่างๆเนี่ยหรือประชาชนทั่วๆไปนะครับ มีความระแวดระวังภัยหรือ concern เกี่ยวกับเรื่องของ Cyber Security นะครับผม
ชื่อ Cloudsec เนี่ยนะครับก็คือบริษัทที่ดู Cloud Security ผมตั้งชื่อนี้มาจะเข้า เก้า ปีแล้ว เราเป็นบริษัทที่มีเพียบพร้อม เรามีทั้งความเข้าใจเรื่อง Cloud เราถึงชื่อ Cloudsec เรามีทั้งความเข้าใจเรื่อง Service แล้วเราก็มีทั้งความเข้าใจเรื่องของ เอส โอ ซี เอ็ม ดี อาร์ เราเอา สาม สิ่งนี้มา combine กัน มาให้บริการกับลูกค้า ถ้าเราเป็นบุคคลเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องให้ความสำคัญกับ Cyber Security ต้องมองว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกต่อไป
Cyber Security ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ Cyber Security เนี่ยนอกจากจะเป็นเทคโนโลยีแล้วด้วยเนี่ยสำคัญที่สุดต่อให้เทคโนโลยีสูงขนาดไหนก็ตาม Human Error เนี่ยสำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะขอบอกว่า Cyber Awareness นะครับความรอบรู้ความระวังภัยในเรื่องของ Cyber Security เนี่ยสำคัญ ปัจจุบันนะครับ อาชญากรนะครับผมภัยคุกคามที่มากระทบตัวเราองค์กรของเราและครอบครัวของเรา ไม่ได้มาในนามของปืนกำลังและระเบิดนะครับ มาในนามของคอมพิวเตอร์ เข้าทาง Wi-Fi บ้างเข้าทางอินเทอร์เน็ตของเราบ้านเราบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เสียหายเนี่ยมันเกินมูลค่ากว่า physical ที่เกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งความน่ากลัวของอาชญากรรมไซเบอร์นะครับ สามารถที่ทำอะไรที่เราไม่คาดคิดได้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับ บางบริษัทมีหุ้นส่วนหรือมี partner เป็นเป็นชาวต่างชาตินะครับ จะเข้ากฎหมายหลักเกณฑ์ที่ จี ดี พี อาร์ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Cyber Security เนี่ยในเรื่องของฐานข้อมูลเนี่ยบริษัทต่างๆ ทั้งหลายเนี่ย ความมั่นใจความมั่นคงนะครับ ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อองค์กรเนี่ย ในเรื่องของ Data ของเขาเนี่ยที่จะ leak ออกไปเนี่ยสำคัญที่สุด
เพราะโควิดทำให้คนทำงานที่บ้านมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คนทำงานที่บ้านมากขึ้นเนี่ย attack surface ก็ขยายมากขึ้นนะครับคำว่า attack surface ขยายมากขึ้นแปลว่าอะไร ลองมองดูว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนี้เนี่ยเวลา แฮกเกอร์จะโจมตีระบบเนี่ยก็โจมตีมาที่ infrastructure ขององค์กรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อคนทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยแฮกเกอร์ก็สามารถโจมตีไปที่แล็ปท็อปที่บ้านได้นะครับ หรือการที่คนใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านแล้วจากนั้นเนี่ยต่อเข้ามาที่องค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือเทรนด์ของ work from home ทำให้ภัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมันขยายนะครับ อย่างเช่นเวลาเรา work from home พวก phishing พวก malware เราก็จะต้องมีความตระหนักมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทรนด์แรก เทรนด์ของ work from home เทรนด์ที่ สอง คือเรื่องของ ransomware Ransomware นี่เราคงได้ยินกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ หลาย ๆ ปี Ransomware คืออะไร Ransomware ก็คือไวรัสบางอย่างหรือ malware บางอย่างที่เวลา คอมพิวเตอร์เราโดนโดน infect แล้วนะครับหรือระบบเราโดน infect เนี่ยเขาจะ ransom เรา จะขอเงินเรียกค่าไถ่เรานะครับตัวอย่างก็อย่างตัวที่ชื่อ BitLocker นะครับถ้าโดนปุ๊บอันนี้ก็จะมาเรียกค่าไถ่ขอเป็น Bitcoin ถ้าเราให้ Bitcoin เขาก็จะส่ง key มาให้เรา ถอดรหัสกลับคืนได้ ภัยที่ สาม คือเรื่องของ supply chain อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้หน่วยงานเหมือนธนาคาร หรือหน่วยงานองค์กรการเงินเนี่ยจะมี Cyber Security ที่ดีระดับหนึ่ง แต่บางทีแล้วเนี่ยเราต่อกับ supply chain เราต่อกับคู่ค้าเรานะคู่ค้าเรามี Cyber Security ที่ดีเหมือนเราหรือเปล่า เราจะต้องเริ่ม aware มากขึ้น เพราะหลาย ๆ เคส hacking ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยบางทีไม่ได้มาจากเราแต่มาจากคนที่ต่อมากับเรานะครับ อันนี้เป็น สาม เทรนด์ที่ผมมองว่าน่าจะเป็นภัยคุกคามที่ขยายมากขึ้นในปีหน้าครับ
การใช้ Wi-Fi ที่ไม่ใช่ของเราใช่ไหมฮะหรือการที่คนข้างนอกเข้ามาบริษัทเราไม่ใช้ Wi-Fi ของเราบางทีเรามีวิธีการการแยกนะครับผมเพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับทุกๆท่านทั่วไปนะครับใช้ cellular ของเราดีกว่านะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมหรือเราเอาของเราไปเองใครมาบ้านของเราเราแยกเป็นสอง Wi-Fi ได้คนในบ้านและแขกนะครับทั้งองค์กรด้วยนะครับองค์กรก็ไม่ควรจะให้ Wi-Fi ของเรานะครับรหัส Wi-Fi สำคัญมากนะครับ ไม่ควรจะให้คนข้างนอกที่เป็นแขกนะครับเพราะเพราะว่าเราไม่รู้เรา trust ใครไม่ได้เลยวันนี้เลยคือเราไม่สามารถจะเชื่อใจใครได้
Zero Trust เนี่ยเป็น mindset เป็นแนวคิดนะครับคำว่า Zero Trust คืออะไร Zero Trust คืออย่าเชื่อใครเลย Do not trust anyone verify everything นะครับเหมือนอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปสถานที่สถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ที่ให้ให้ความสำคัญกับการปลอดภัยมากนะครับเวลาเราจะเข้าเหมือนเป็นสถานทูตสมมติสถานทูตเวลาเราจะเข้าปุ๊บเนี่ยพอเราจะเข้าไปที่สถานทูตเนี่ยเขาจะตรวจเช็คเราเรามีอาวุธหรือเปล่าเขาตรวจทุกคนนะครับตรวจเช็คอาวุธ ขอบัตรประชาชนแลกขอนู่นขอนี่กระบวนการเขาเขาไม่ได้เชื่อใครเลยเขาไม่เห็นหน้านี้แล้วเขาเชื่อ หน้านี้แล้วเขาไม่เชื่อเขาตรวจทุกคนเหมือนกันตัวอย่างนะครับ Zero Trust เป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยคือ ตรวจทุกคนตรวจทุกอย่างนะครับในโลกของ Cyber Security เราเรียกว่าการเอาพวก Authentication Authorization Access Control เข้ามาใช้ เพื่อที่จะให้เราสามารถตรวจได้นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ หน่วยงานอย่างเช่นหน่วยงานการเงิน หน่วยงานธนาคาร สมมติ banking finance ระบบเรามีระบบ legacy เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปจะใช้ Zero Trust ที่ครอบคลุมทั้งหมดอาจจะยาก นะครับ แต่เราจะต้องเริ่มมองปัจจัยนี้นะครับ เริ่มให้ความสำคัญกับปัจจัยนี้ ผู้บริหารต้องมองว่านี่เป็นนี่เป็นนี่เป็นแนวคิดที่จะต้อง adopt เข้ามาใช้ นะครับ ถ้าเราเป็นบุคคลเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องให้ความสำคัญกับ Cyber Security ต้องมองว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกต่อไป อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีอีเมลเข้ามาหาเราว่าเราถูกรางวัล อีเมลพวกนี้โอกาสที่คุณถูกรางวัลมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นอย่าคลิกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่ง หรือถ้ามี เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเราได้รางวัลหรือให้เราคลิกลิงก์อะไรบางอย่าง อย่าคลิก เพราะถ้าเราคลิกไปแล้วเราอาจจะดาวน์โหลด malware นะครับเข้ามาที่เครื่องเราได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เทคโนโลยีที่มีอยู่ในเครื่องเราที่องค์กรบอกให้เราใช้ อย่างเช่น antivirus อย่างเช่น personal firewall อยากจะให้เปิดพวกนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องไป disable เขานะครับ ให้ follow process ที่มีอยู่นะครับที่องค์กรสมมุติเป็นลักษณะองค์กรที่องค์กรมีให้เรา องค์กรนะครับมุมมองอาจจะแตกต่างออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามององค์กรเนี่ย เราอยากจะให้เราทำสิ่งที่เรียกว่า offensive cyber test คือเรียกเหมือนกับเรียกโจรมาขึ้นบ้านลองดูซิแต่โจรที่โจรที่โจรที่ดีนะครับ คือเราเรียก white hat ให้แฮกเกอร์มาให้ให้ white hacker เนี่ยมาตรวจสอบระบบเรา มาทำสิ่งที่เราเรียกว่า red teaming นะครับตรวจสอบระบบเราดูซิว่าระบบเราเนี่ย secure จริงหรือเปล่านะครับเป็นตัวอย่างแรกนะแล้วอันที่สองคือ องค์กรที่มีการ move data ไปที่ cloud ก็ให้มอง solution ที่เกี่ยวข้องกับ กับ cloud security นะครับในในอีกศัพท์หนึ่งเราเรียกว่าเราทำ digital transformation ทุกๆ องค์กรทำ digital transformation ผมอยากจะให้มองว่า cyber security เป็น part of digital transformation ที่คุณต้อง ไปควบคู่กับ digital transformation นะครับ อันที่ สาม คือในขององค์กรเนี่ยคือเรื่องของการ จ้างหรือ outsource cyber security นะครับ คือให้บริษัทที่ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูแล cyber security ให้เรานะครับ อาจจะเป็น service แบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่เก่ง เราก็ไม่ต้องทำเราก็ outsource ออกไปให้บริษัทที่เก่งทำ
เป้าหมายของ Cloudsec นะครับบริษัท Cloudsec เรานะครับมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้บริษัทต่างๆเนี่ยหรือประชาชนทั่วๆไปนะครับ มีความระแวดระวังภัยหรือ concern เกี่ยวกับเรื่องของ Cyber Security นะครับผมใน ห้า ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยจะทำในเรื่องของ Digital Transformation แต่ลืมในเรื่องของ Cyber Security Transformation ไป
ทาง Cloudsec เนี่ยนะครับเรามี service แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า Cloud นะครับชื่อบริษัทเราคือ Cloudsec นะครับเรามองว่าองค์กรทุกองค์กรเนี่ยจะต้อง move data ไปอยู่ที่ Cloud นะครับ Data Trend ของ Cloud เกิดแล้ว Trend ของ Cloud กำลังเดินหน้านะครับ Data จะ move ไป Cloud มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Security Solution ของเราเกาะไปที่ Cloud นะครับเราจะช่วยเรื่องของ Cloud Posture Management เวลาเอา Data ขึ้นไปที่ Cloud แล้ว Data Secure ไหม ระบบ processing เราเหมือนเดิมไหมนะครับเราทำเรื่องของ cloud compliance แล้วเรา comply ตามกฎหรือเปล่า ตามตาม requirement ของกฎหมายหรือเปล่านะครับ เราก็จะมี solution แบบนี้ อีกอันหนึ่งคือเราจะเอา service เราก็คือเรื่องของ Assess and Assure Cloud Service นะครับ เพื่อ service เข้ามาดูว่า cloud เนี่ย comply แล้วมีรูรั่วแบบไหนทำ service อย่างเช่น red teaming บน cloud นะครับ นี่คือนี่คือ service แรกเราคือ Cloud Security Solution Service ที่ สอง เราคือ Cyber Security Service นะครับ ก็คืออย่างเช่นพวก Red Team พวกการทำ วี เอ อันที่ สาม ก็คือเรื่องของเราเรียกว่า เอ็ม ดี อาร์ Managed Detection and Response เป็นศูนย์ S O C นะครับที่เรารับบริการ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ให้กับหลาย ๆ องค์กรนะครับ ซึ่งถ้าเราเจอภัยเราก็จะร่วมมือกับองค์กรในการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ แล้วเราก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อ อี ดี อาร์ ที่สามารถลงในองค์กรได้เพื่อที่จะป้องกันภัยแบบอัตโนมัตินะครับนั้นนี่คือคอนเซปต์ของ Cloudsec นะครับ อยากให้มองอย่างนี้ครับ Cloudsec เป็นบริษัทที่ innovate ด้าน Cloud Security นะครับ ชื่อ Cloudsec เนี่ยนะครับก็คือบริษัทที่ดู Cloud Security ผมตั้งชื่อนี้มาจะเข้า เก้า ปีแล้ว ตลาดตรงนี้เนี่ยกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราพร้อมจะช่วยองค์กรเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าแบบ Secure นะครับ เราเป็นบริษัทที่มีเพียบพร้อม เรามีทั้งความเข้าใจเรื่อง Cloud เราถึงชื่อ Cloudsec เรามีทั้งความเข้าใจเรื่อง Service แล้วเราก็มีทั้งความเข้าใจเรื่องของ S O C เอ็ม ดี อาร์ เราเอา สาม สิ่งนี้มา combine กัน มาให้บริการกับลูกค้า
เราอยากจะผลักดันในเรื่องของ Cyber Security ให้อยู่ในให้กลายเป็นหนึ่งใน Utility ในอนาคตต่อไป Cyber Security ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ Cyber Security เนี่ยนอกจากจะเป็นเทคโนโลยีแล้วด้วยเนี่ยสำคัญที่สุดต่อให้เทคโนโลยีสูงขนาดไหนก็ตาม Human Error เนี่ยสำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะขอบอกว่า Cyber Awareness นะครับความรอบรู้ความระวังภัยในเรื่องของ Cyber Security เนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่เราจะขยายบริษัทของเรานะครับในนามของ Cloudsec Asia นะไปใน ซี แอล เอ็ม วี ภายใน สาม ปีข้างหน้าแน่นอนครับ